ผมพาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่พุทธสถานมูลนิธิพุทธคยาสถานที่สร้างหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับต้องบอกจริงๆว่าเป็นอย่างนี้จริงๆตอนนี้เนี่ยผมอยู่กับท่านประธานมูลนิธิพุทธคยานะครับสวัสดีครับ
รองเท้าลงด้านในก็ได้ ครับผม สะดวกเราเดินนะจำ
ครับ อ่าเนี่ยครับก็คือตัวจริงเสียงจริงนะครับยังหนุ่มอยู่เลยโอ้โหใครจะเชื่อคุณคนหนุ่มๆเดี๋ยวนี้นะ
เล็กๆ เด็กมาที่ด้านซ้ายมือ
ได้ทำงานที่เรียกว่าเป็นงาน
อ่าแล้วก็
ยิ่งใหญ่
ให้สมเด็จโต
งานนี้ไม่ใช่งานระดับธรรมดาเรียกว่าเป็นงานระดับประเทศเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าเป็นที่เคารพนะทั้งนอกจากคนไทยคนชาวต่างชาติที่ตอนนี้ได้รับรู้รับข่าวสารต่างๆมากมายนะครับอยากจะทราบความเป็นมานะครับว่าความเป็นมาของมูลนิธิพุทธคยานะครับแล้วก็โครงการดีๆตรงนี้ เกิดขึ้นได้อย่างไรมาได้อย่างไรครับ
ครับก็ก็เกิดมาจากความตั้งใจ
ครับ
นะครับว่า คือแต่ก่อนเนี่ยเราก็ไม่ไม่ได้มีไม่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 ได้เป็นคนร่ำรวยมานะฮะเราก็มาเริ่มจาก
ครับ ครับ
รู้จักพระคาถาชินบัญชร อันดับแรกเลยนะครับผมรู้จักพระคาถาชินบัญชรเสร็จแล้วเราก็พอเราเริ่มสวดเนี่ยเรารู้สึกดีนะ
อ่า ครับ ครับ เออ
การงานดีครอบครัวดีชีวิตเราดีขึ้น
ครับ
ทีนี้เราก็เลยกลายเป็นว่าเราก็แนะนำคนอื่นสวด นะฮะพอแนะนำเสร็จอ่าสิบรายได้ผลสิบคนยี่สิบรายได้ผลยี่สิบคนก็เลยกลายเป็นว่า
อ่า เออ
ทำยังไงล่ะ
ครับ
ในเมื่อเรามีแล้วเราพอแล้ว
ครับ
เรารู้สึกว่า ชีวิตเราเนี่ย มันอยู่ไม่ถึงร้อยปีหรอกหลวงปู่ท่านสอนไว้นะฮะท่านเจ้าพระคุณสมเด็จท่านสอนไว้ว่าชีวิตเราเนี่ยอยู่ไม่ถึงร้อยปีเดี๋ยวก็ตายจะทำอะไรให้โลกได้จดจำจะทำอะไรให้เป็นสิ่งที่คนได้กราบไหว้ต่อไป
เออ ครับ โอ้ พูดอย่างนี้นี่ผมนี่นะมัน
นะครับ
มันอึ้งในใจอ่ะจะบอกให้คือมันไม่ค่อยเหมือนใครคือถ้าบอกว่าเด็กวัยรุ่นสมัยนี้แหมถ้าถ้าเดาๆนะอายุของท่านประธานมูลนิธินะ สักสามสิบกว่าไหม
ครับสามสิบสี่
สามสิบสี่
ครับ
คุณนึกเอาว่าคนอายุสามสิบสี่ที่ผมรู้จักนะตอนนี้อยู่เทคอยู่ผับนั่งฟังเพลงนะ กว่าสาวๆแต่นี่คุณดู มาทำ องค์นี้เนี่ยหุ่นขี้ผึ้งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแต่ว่ากำลังจะสร้างโครงการที่ใหญ่กว่านี้คือโครงการที่พระสมเด็จโตใหญ่ที่สุดในโลกที่เป็นโลหะหล่อด้วย
ครับเป็นเนื้อทองเหลืองครับ
นะครับ เนื้อทองเหลืองขนาดใหญ่ที่สุดในโลกคุณนึกเอาแล้วกัน
คุณสมบัติปูห้าสิบรูปพันห้ามาลงอาราธนา
นะ คนจิตใจดีๆอย่างนี้ขนาดนี้ได้แบบเนื้อในดีนะโครงการที่เป็นเนื้อนอกดีแล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะครับโดยผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะพระเถราจารย์นะครับในสายวัดระฆังโดยเฉพาะคณะเก้าใช่ไหมครับ
ใช่
ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่เต็มตัวเลยแล้วก็ต้องโดยเฉพาะเจ้าเจ้าคุณธรรมเจ้าคุณเที่ยงที่เรารู้จักเนี่ยฮะ
ครับผม
ให้การสนับสนุนเป็นประธานด้วยในการที่จะอุปถัมภ์ช่วยเหลือดูแลต่างๆในโครงการเหล่านี้ให้แล้วเสร็จ
ครับ
แหม มันน่าภูมิใจแล้วก็น่าปลื้มใจมากคนหนุ่มๆเดี๋ยวนี้มาทำงานบุญงานกุศลนี่ผมบอกได้เลยน้อยมากนะครับแล้วก็คนที่มาเนี่ยผมก็สังเกตเห็นนะก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนที่แบบคนแก่ง้ำเถอะมีอายุแล้วก็มากันไม่ใช่ วัยรุ่นหนุ่มสาวเออเห็นป่ะเขาว่าคนวัยรุ่นทำแล้วจะดึงคนวัยรุ่นเข้ามาเอออันนี้ผมเห็นท่าจะจริงแล้วล่ะตอนนี้นะฮะคราวนี้นอกจากความเป็นมาตรงนี้ที่คุณเดชบอกว่า มันมาจากความไม่มี แล้วก็แนะนำไปแหมอย่างกับโครงการ เอ็ม แอล เอ็ม นะ <laughs> ขายสายตรงเนี่ยแล้วคนก็มาสายบุญแบบสายตรงอ่ะแล้วก็มากันเยอะแยะเลยคราวนี้เนี่ยมันมาที่เนี่ยได้อย่างไงก็วัดระฆังมันอยู่กรุงเทพ
อ่ารับพระ
ครับผม
ครับมาได้อย่างไรจ้ะครับ
หนึ่งองค์ พระปก
ก็เป็นอาจจะเรียกว่าเป็นบุญลิขิต
เดี๋ยว
ครับ
นะฮะเป็นบุญลิขิตมาก็คือสถานที่แห่งนี้เนี่ยเรา พูดง่ายๆว่าเราอยากจะทำสถานปฏิบัติธรรมครั้งแรกเลยนะครับจะทำเป็นศูนย์วิปัสสนาชินบัญชร
ครับ ครับ อ๋อชื่อนี้เลย
ชื่อนี้เลยโดยที่ว่าเหมือนกับให้คนได้แวะได้สะดวกนะครับเดินเดินทางไปก็เส้นทางนี้จะอยู่เส้นทางชะอำหัวหินลงใต้จะต้องผ่านทุกทุกคันนะฮะก็
ครับ อ๋อครับ ครับ ครับ
เราอยากให้เป็นที่จุดพักรถเป็นที่คนได้สามารถกราบสักการะบูชาท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ได้ได้สะดวกสบายนะฮะเราก็เลยมีโครงการว่าอย่างน้อยขอที่ติดถนนดีกว่า
อ่า อ๋อครับ ครับ ครับ อ่า
นะฮะแล้วก็พอ พอมาได้ที่ตรงนี้ก็ก็เจอเจ้าของท่านใจดีนะครับท่านก็
ครับ
เหมือนกับว่ามอบมอบก็คือขายที่ให้เราในราคาที่ถูก
เขาบอกเป็นเรื่องอัศจรรย์นะคือปกติเจ้าของท่านเนี่ยท่านจะไม่ได้ให้ใครง่ายๆ
ครับ
แล้วที่ดินเนี่ยตรงเนี้ยเท่าที่ผมดูเนี่ยคือมันเป็นทำเลทองนะคุณนะไม่ใช่ทำเลแบบว่าเฮ้ยกระจอกง่อยที่ตาบอดนะตาบอดตาใสยังไม่พอนี่มันที่ติดถนนถนนเมนใหญ่ที่จะลงไปภาคใต้และเป็นประตูสู่ดินแดนทักษิณทางใต้เลย
ครับ
แท้ๆเลยแล้วมันอยู่ตรงเวิ้งที่ดีคือใครมาก็เห็นเด่นชัด
ครับ
เจ้าของยอมขายเพราะว่าความตั้งอกตั้งใจของ
ก็
ของทีมงานแล้วก็
เชิญครับเชิญครับ
ของโครงการก็ดีของประธานมูลนิธิก็ดีที่
ผมว่าสมเด็จโตด้านในเชิญครับ
ลงทั้งแรงทั้งแรงกายแรงใจเนี่ยร่วมมาอย่างนี้นะครับน่าให้การสนับสนุนเป็นอย่างยิ่ง
สักการะสร้างเสร็จครับ
ครับก็เราบอกบอกท่านเจ้าของเดิมว่าเราจะสร้างพระสร้างสถานปฏิบัติธรรมเป็นองค์กรที่ไม่ได้แสวงหากำไร
นะครับ ครับ โอ้โห ครับ
เป็นมูลนิธิซึ่งรายได้รายจ่ายเนี่ยก็จะมาหมุนเวียนในการก่อสร้างสถานปฏิบัติธรรม
ครับ อืม
ซึ่งมาเป็นโรงทาน
น้องเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยครับ
ครับ
นะครับก็ไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายแล้วก็
เพราะว่าสมเด็จโตด้านใน นี่คือวิหารสมเด็จโตเชิญครับ
มามาให้เป็นอาจารย์ที่สอนวิปัสสนากรรมฐาน
ครับ ก็มามาที่นี่ได้นะ
มาสวดดอกไม้ครับคุ้มครองให้ครับ
ได้ครับ
นี่ ไม่แสวงหาอะไรนะฮะแต่แสวงหาบุญครับคุณดูเขาฮะสุดยอดขนาดไหนนะแล้วใครมาหิว
นะครับมาสวดด้านใน นะครับมาสวดด้านใน นะครับ ฝนตกนะครับครับเชิญครับ
มีข้าวกินเออผมไปดูมาแล้วนะอร่อยด้วย
ครับ
นะอยากจะทำบุญอ่า
นะครับ
นะทำบุญให้ผู้ที่ เสียชีวิตไปแล้วก็ทำได้เขาก็มีให้อยากจะลงนะหน้าทองที่นี่ก็มีเขาว่าคือครูบาอาจารย์ตากหลากหลากหลายที่นะมาจากเมืองนอกก็มีนะมาจากวัดละแวกก็มีมาจากต่างที่ต่างถิ่นเป็นเกจิอาจารย์ก็มีเขาก็มากันประจำอ่าเคยเขาบอกว่าเคยพระมหาสมปองยังเคยมาเลยนะครับแล้วยังมีเกจิอาจารย์อย่างเจ้าคุณสมเด็จนะฮะ
มา
อ่าโอเคโอเค
ก็มา
ครับ
วัดปากน้ำใช่ไหมฮะ
ครับเป็น
หรือว่าดอกไม้
มา
ประธาน
วางไปก่อน
มาเป็นประธานที่นี่ด้วย
เป็นประธานพิธีหล่อพระ
ดอกไม้วางก่อนแล้วประเคนกอง
โอ้โหคุณเอ้ยนะ อนุโมทนาบุญด้วยครับงานนี้นี่ไม่
อ่าประเคนกอง